รีวิวกราเดียไปแล้ว ต่อไปขอเป็นสกาดีแล้วกัน มาดูกันซิว่าสกาดีเนี่ยจะดีมากแค่ไหน
瞬きせずに自分の死に様を見届けることね。
Talent แรก เมื่อนำสกาดิเข้าทีมเนี่ย Abyssal Hunter ทุกคนนะครับ จะได้รับ Attack เพิ่มขึ้นอีก 14%ส่วน Talent ที่ 2 เนี่ย เวลา Redeploy ของสกาดิจะลดลงอีก 10 วินาทีนะ จากปกติ 70 เนี่ย จะลดเหลือ 60 มาต่อกันที่สกิลแรกนะครับ โดยที่สกิลแรกเนี่ยจะเป็นสกิลที่ขึ้นตามเวลานะ แล้วเมื่อถึงเวลาจะต้องกดใช้เองนะครับ โดยเมื่อกดใช้แล้วเนี่ย Attack และ SPD หรือความเร็วโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะ ส่วนสกิลที่ 2 นะครับ จะเป็นสกิลแบบ Passive ก็คือเมื่อลงเสร็จแล้วเนี่ย จะทำการ Activate สกิลทันที โดยเมื่อลงแล้วนะครับ Attack ของสกาดิจะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลานะ ต่อไปสกิลที่ 3 ครับ สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลที่ขึ้นตามเวลาเหมือนกัน เราจะต้องกดเพื่อ Activate สกิลนะครับ โดยเมื่อกดสกิลนี้แล้วเนี่ย Attack Defense และ Max HP จะเพิ่มขึ้น ซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลที่อยู่นานมากๆเลย ที่ M3 เนี่ยอยู่ได้นานถึง 50 วินาทีเลย มาต่อกันที่โมดูลนะครับ เริ่มต้นที่โมดูล X โดยในโมดูลนี้เนี่ย Attack ของสกาดิจะเพิ่มขึ้นเป็น 115%เมื่อทำการบล็อกศัตรูนะครับ ซึ่งโมดูลนี้เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของ Talent ที่พูดถึงการลดเวลาการลง ซึ่งทำให้สกิลนี้เนี่ยใช้ร่วมกับสกิลที่ 2 ได้อย่างดีมากๆเลย ต่อไปที่โมดูล Y นะครับ ซึ่งในโมดูล Y เนี่ย ถ้าเกิดสกาดิเลือดหมดตัวนะครับ นางจะไม่ตายนะ แต่นางจะเพิ่มเลือดขึ้นมาให้เต็มหลอด แต่ Max HP ของนางเนี่ยจะลดลงอีก 60%เลย แต่แลกมากับ SPD ที่บวกอีก 30 ครับ โดยโมดูลนี้เนี่ยจะเป็นการใช้ร่วมกับทีม Abyssal Hunter ทุกคน เพราะว่าเนื่องจากว่าจะไปเพิ่มในส่วนของ Talent ที่เกี่ยวกับการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ Attack และ Max HP ของ Abyssal Hunter นะครับ โดยสกิลนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งสกิลที่ 1 และก็สกิลที่ 3 เลย แต่คนก็นิยมใช้สกิลที่ 3 กันมากกว่า เนื่องจากว่าสกิลที่ 3 มันเพิ่ม Max HP นะครับ ซึ่งเวอร์มากๆเลย สกาเดียในช่วง patch แรกๆเนี่ยถือเป็นตัวละครที่เล่นได้ยากนะครับ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดของการบล็อก 1 แถม Attack ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะ แถมยังตีได้แค่ตัวละครตัวเดียวด้วย จึงทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่นิยมมากนะครับ แต่หลังจากที่โมดูลมาแล้วเนี่ย หรือว่าหลังจากที่ Abyssal Hunter คนอื่นเนี่ยเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทำให้สกาดิในตอนนี้เนี่ยถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งมากๆหนึ่งตัวเลย เพราะถึงแม้ skill ที่ 1 จะเป็น skill พื้นฐานที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ แต่สกาดิเนี่ยก็สามารถใช้ skill นั้นได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ แต่อย่างไรก็ตามนะ คนก็นิยมใช้ skill ที่ 2 และ skill ที่ 3 มากกว่า ดังนั้นผมจะขอข้ามไป skill ที่ 2 เลย โดยใน skill ที่ 2 เนี่ยช่วงก่อนที่จะมีโมดูลหรือว่าก่อนที่ Abyssal Hunter คนอื่นจะมา เขาจะไม่นิยมใช้นะครับ เพราะว่านอกจากเวลาลงเนี่ยจะมีแค่ 60 วินาทีแล้วก็คือเวลาลงมันนาน แถมเวลาลงมาแล้วเนี่ยนางก็ไม่ได้ใช้อะไรมากเลยนะครับ คือลงมาแป๊บๆก็ตายแล้วครับ คือถ้าเกิดทำอย่างนี้นะ สู้เอายูไนติสไปชนบอสจะดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับหรือในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงของ Phantom Fever เขาก็จะนิยมใช้ Phantom skill 2 กันมากกว่า เพราะนอกจากเวลาลงจะน้อยกว่าแล้วเนี่ย Phantom ยังจะมี summon อีกหนึ่งตัวนะ แต่ใน patch ปัจจุบันเนี่ยสกาดิถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ สุดยอดมากๆเลยครับใน skill ที่ 2 เพราะว่านอกจากเวลาลงที่ลดลงมากแล้วเนี่ยอีกตั้ง 20 วินาทีเนี่ยสกาดินะครับยังสามารถ regen เลือดตัวเองได้ผ่านกราเดีย แถมยังสามารถเพิ่ม attack ตัวเองแล้วก็อีกหลายๆอย่างได้จาก Abyssal Hunter คนอื่นๆอีก นี่ทำให้สกาดิเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับใน skill ที่ 2 แถมในตอนนี้เนี่ยสามารถชนบอสได้หลายๆตัวแล้วครับ ปกติเนี่ย skill จะหมดก่อนตายนะครับ ดังนั้นแทบจะไม่ต้องกังวลเลย ต่อไปครับ skill ที่ 3 skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่เอาไว้ชนบอส คือเลือดหมื่นนี่เยอะกว่าบอสบางตัวครับ อันนี้ยังไม่นับ attack ที่เพิ่มประมาณ 4-5 พันเลยนะ จึงทำให้ skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นอมตะเลยทีเดียว เพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดคุณมีกราเดียเนี่ย ถ้าเกิดตีเลขกลมๆนะครับ กราเดียจะทำการ heal 3.5% ของ Max HP ใช่ไหม ถ้าเกิดตีไปกลมๆนี่ก็ประมาณ 350 เลยนะครับ คือ 350 ต่อวินาทีเนี่ย เยอะกว่า medic หลายๆตัวเลยนะครับ คือถ้าเกิดทีล็อปซิสกับน้องแก่อัลเตอร์ไม่ได้กด skill เนี่ย ก็ไม่มีอะไรแรงกว่าแล้วนะ คือเร็วมากๆเลยครับ ดังนั้นนี่คือคะแนนที่ผมจะให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ